สวัสดีค่ะคุณวิ คุณปาติดประชุมกับคุณภาคภูมิอยู่ค่ะ
ฉันรอได้
แต่ไม่ทราบนะคะว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
มาหาพ่อ ฉันมาหาปาค่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณควรเรียกปาว่าคุณปาหรือเปล่าคะเป็นแค่พี่เลี้ยงเด็กเนี่ยอย่าลามปามค่ะ
ฉันไม่ใช่พี่เลี้ยงค่ะ ฉันเป็นภรรยาของปา
แต่ภรรยาของคุณปาคือคุณอรุณรดานี่คะ
อรุณดาเป็นแม่เลี้ยงของมิกค่ะ ฉันพิมรดา เป็นแม่แท้ๆของมิก เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของปา
จริงเหรอครับน้องมิก ที่ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของน้องมิก
ครับนาวิแม่พิมพ์เพิ่งกลับมา
แล้วคุณล่ะคะ เป็นใคร
นาวีเป็นเพื่อนพ่อบาครับแม่พิมพ์
อืม เพื่อน มาหาสามีฉันมีอะไรหรือเปล่าคะ
มันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับปา คนอื่นไม่เกี่ยว
พ่อปาครับ
น้องมิก
พิมพาลูกมาเซอร์ไพรส์ค่ะ เย็นนี้เราทานข้าวนอกบ้านกันนะคะปา
ครับ วิมาหาปาวิมีธุระอะไรหรือเปล่า
เอ่อ วิจะมาคุยเรื่องงานนะคะ
เอาไว้วันหลังเถอะนะคะ ตอนนี้มิกหิวแล้วค่ะ ไปค่ะป้า พิมพ์ก็หิวแล้วเหมือนกัน
ไหน แม่น้องมิกหายตัวไปตั้งห้าปีแล้ว ใครๆก็บอกว่าตายแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ผมก็ไม่รู้รายละเอียดมากนะครับรู้คร่าวๆว่าคุณพิมรดาประสบอุบัติเหตุสูญเสียความจำชั่วคราวพอจำได้ก็กลับไปหาครอบครัวครับ ขอตัวนะครับ